สวัสดีเจ้า วันนี้ยายบัวก็เข้าป่ามาหาเห็ดแถมแล้วนะเจ้า มากับเจ้าหมูไปนะนะเจ้า แต่คืนนี้ฝนตกนักขนาดเลยนะเจ้า เห็ดออกนัก เพราะว่านี่ก็หั่นเจ้าบ้านเพิ่นเอาไปกันจัดนักนะเจ้า วันนี้ยายบัวก็เลยเข้าป่ามาเสาะหาเห็ด เราไปพอกันเนาะเจ้าเนาะ ว่ายายบัวจะได้เห็ดอะไรอย่างพองกอ เราจะเข้ากันไปตั้งไหนปูนนะเจ้า เอาไปพอด้วยกันเลยเนาะเจ้าเนาะ ไปด้วยกันเลยเจ้า ยายบัวมาถึงป่ากะ เจ้าอยู่นะเจ้าเนี่ย ก็ประมาณก็เกือบจะหกโมงแล้วเจ้า เดี๋ยวก็จะเข้าไปพอกันตังไหนพุ่นเนาะเจ้าเนาะ ลุงเพิ่นว่าจะเข้าไปตังไหนพุ่นนี่นะเจ้า ดอกดีดอกงามเลยนะเจ้าเนี่ย โอ้ ดูจัดเหมาะเลยเจ้าเนี่ย
เลยดึงเลย
ดอกเดียว หลุมยังซุปสตาร์
จีเลยเจ้าเนี่ย นี่เจ้าอันเห็น นี่แหมเจ้านี่ ใบไม้เป็นปกอยู่ตรงบนนี่เจ้านี่ เดี๋ยวเขาพอไปทางหน้าพุ่นนั่นเจ้าเนาะพุ่นก็ได้จะแม่นแล้วนะเจ้านี่ อันนี้ก็เท่าแล้วเจ้าเนี่ย ฝนตกเจ้านี่ เฮ็ดก็เลยเท่าเร็วโดนฝนนะเจ้า แอบจุดรุดอยู่นี่เลยเจ้านี่ โอ้นี่แหมแล้วเจ้าเนี่ย นั่น
อันนั้นหลังเขียวแต่
นี่ก็นี่ก็แม่นเจ้าเจ้านี่เห็ดลมหลังเขียวแต่เลยนะเจ้าเนี่ยหอมขนาดเลยเจ้า
เขียวลึดๆเลย
เลย จีอันฮะ
นี่
นี่จีจุดรุดเลย เป็นจีอยู่นะเจ้าเนี่ย สองจี วันนี้ก็ครึ้มฝนขนาดเลยเจ้าเนี่ยบดแดดเจ้าฝนกระทงแต่จะตกแล้วเดี๋ยวค่อยๆสักน้อยฝนก็ได้จะตกแล้วอันนี้ก็เป็นจีงามเลยนะเจ้านี่เห็ดลมหลังเขียวเจ้าเนี่ย เห็นกับน้ำพริกหน่อไม้ผักลวกเอาไปผัดกระเมาะเจ้าเห็ดลมเนี่ย เห็นโอ้ เห็ดลมทั้งนั้นเลยเจ้า โอ้บนปุ่นแหม โอ้อีดเจ้าขึ้นมาอัน บนดอยเจ้าเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศดีขนาดเลยเจ้า บนปุ่นแหม ดู ดู ทางนานแหมเจ้านี่แหม เจ้าเนาะปุ้นเป็นแหมเจ้าปุ้น อ่า นี่แหมดอกหนึ่งเจ้าเนี่ยมันมาขึ้นมาเหรอ
อย่างนี้กับตัวเขียวเหลืองนี่กับ
เอออันนี้ ลมหลังเขียวเลยเจ้าเนี่ยโอ้ เดี๋ยวจัดงามเลยเจ้าเนี่ย บ่เท่ากับบ่เอาก็ได้ ถ้าฝนตกใส่เปิ้ลเนาะเจ้าเนาะ นี่เจ้า ตั้งนาพุ่นกับแม่นทั้งนั้นเลยเจ้านี่ โอ้
เอียหมอ
อืม
เขียว
ไม่ได้จีนะ อ่าอันนี้ไทยจะเท่าบ่เอาแล้วก้านี่เนาะ
นะครับ แข็งอยู่
มันก็นี่เหรอฉี่มันนี่แฮม นี่เจ้าทางนานี่โอ้แม่นทางนั้นเลยเจ้าทางนาเนี่ย ดู พอเรียกพอเรียกเจ้า นี่แฮม โอ้โหดู ดูแม่นทางนั้นเจ้าปุ่นลุงไปปุ่นแล้วเจ้าอุ่น ดอกใหญ่เลยเจ้าฮะเนี่ย โอ้เอาเลยเก็บเลย โอ้
จะเหมาะ
อืม นี่เจ้านี่ โอ้เหมาะเลยเจ้านี่ โอ้นี่จีมันก็มีกันนะเจ้านี่ นี่เจ้า โอ้นี่ โอ้นักแต่เลยเจ้าเนี่ย ลุงเก็บเปิ้นแหมเจ้า อูน แม่น่ะ นี่คือไปเก็บตรงบนอู้ นักเลยเจ้าเนี่ยเอาตั้งหน้านี่แหม ดู ตีใบไม้ปกนั่นแหมนะเนี่ยเนาะ
เปิงเปิ้นเดียดมันสั่นเล่าอยู่นี่โลบ่ไปทางไหนสักเตี้ยแหงสองเตี้ยสามเตี้ยก็บ่หันโพ
อันนี้ อืม <laughs> ก็ตึงเอิ้นมามาเพ่มาเพ่
เอาเก็บยำใส่นี่เห็นไหม
อืม อืมอืม ตั้งนานเห็นไหม อยู่อันกลางเกาไม้นี่เจ้า เป็นจีอยู่นี่ เห็ดเห็ดลมเจ้าเพ่แหมเจ้านี่ นี่แหมเจ้า น่ะ อยู่ปื้นใบไม้นี่เจ้านี่ อ่า อืม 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 โอ้นี่ผลนี่นะ
เป็นจีเนาะอันนั้นเนาะ
นี่เป็นจี นี่ก็เป็นจี นี่ ก็แน่เจ้านี่ขอเข้าไปพอใกล้ๆกำเจ้าเนี่ย แม่นก็ โอ้ใจแล้วก็เจ้าเนี่ยเอาดู ดอกจัดใหญ่เลย เห็ดโคนเจ้านี่ ดอกยังใหญ่เลยเจ้า
มันน้อยอะนักเลย
นี่เจ้าแอบอยู่เสานี่เจ้านี่เห็ดโคนเจ้า
เจ๊
จ้ะ
โอ้นี่
นี่
โอ้โหแหมแต้ๆเลย
เอาบ่
นี่แหมสองจีเจ้านี่ เนาะ
อืม
โอ้งามขนาดเลย
จะได้จะอินหมอนะ
อืม
อืมเอาผัดเนาะ ผัดนี่จัดลำเลย
มันมานี่เอา นี่กันละ
นี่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  นี่โอ้ดูอันนี้บานเท่าแล้วเจ้าเนี่ย ดูเหมาะขนาดเลยเจ้าเนี่ย เดี๋ยวตีหลุงปุ่นแหมเจ้าเนี่ย ปูนเจ้ามันแหมปุ่นตีปุ่นเอามาเอาไปก่อน
นี่เอาเลยบอก
ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจีกะหัน
ไม่กี่
โอ้เออจัดงามเลยเจ้าฮะเนี่ย
ดอกมันเนี่ย
นั่น อืมปุ่นแหม เก็บซื้อดำ อันนี้หมกมะเลยเจ้านี่ใส่น้ำพริกเจ้า
โอ้อันนี้งามเนาะ
อืมงามดี
บ่ต้องได้มักเลยบ่ต้องได้ละข้างคืนเลยใส่น้ำพริกจับเลย
อืม
โอ้
โอ้
<laughs> โอเคเห็นดอกหนึ่งเจ้าอันนี้งามเลยเจ้าเนี่ย
วันนี้ก้าวขาไหนออกบ้านไม่รู้
นี่
จับบอก อ้าวนี่ก็งาม
โอ้นี่ก็จัดงาม
อืม
เต็มชาติ
นั่นนี่
ของแท้ไทย
ดอกใหญ่เลย
โอ้ยดอกใหญ่เลยดู
นี่แม่นเลยของคิวเลยนี่หอมแล้วนะนี่
อืม
ลมหลังเขียว
หอมแบบนี้
อืม
อันนี้เท่าแล้วเจ้าเนี่ย
ไม่เท่าละ
จะยุบบ่ยุบแล้วนี่ ถ้าป่น ลงไม้อำหานี่ก็ที่บ่เหลือแล้ว
โอ้หมออยู่
อืมดู โอ้บ่มีที่ใส่ตะกร้าปุ้นยังว่างอยู่น่ะเนี่ย
นั่นนะให้จีก่อนฮะนะ
ลุงปะ
เห็ด
ยังไงเลย
นี่
เห็ด
เห็ดเนี่ยลุง เห็ดลม ลุงตาดีได้ค่ะ เดินมาด้วยกันนี่ ลุงเนี่ยหันก่อนเลยอะ
ตักไก่
เออ
นั่นมันนี่ที่มีน่ะเนาะ
ไปขอตั้งหน้าบุญเจ้าลุงเป็นว่า ปะเป็นจีจัดเหมาะเลย
อันนี้นี่นะ
เอาไปพร้อมกำเนาะเจ้าเนาะ
นี่สามจี
นาน
นี่แฮม
ปะเห็ด
สามจอก
จะละเลย
อู้งาม
เห็ดหยาง เห็ดลมเนี่ยกะ
ลม
อู้จะงามเนาะ
งาม
อู้ฮะจีจัดงามเลย นั่น
เอาไปก่อน
อ่า อู้งามได้งามว่าโอ้ยนั่น อ่า มันก่อนนะ
เข้าเบาค่ะนี่
อันนั้นเท่าแล้วเนาะฮันเนาะอืม
มันเท่าเบาน้ำเบา
ลงเนาะ
นุ่มๆปะ
สองจี
ไม่ผัดเนาะ
อ่า
ยำกันเอง
บะหินกับข้าวเห็ดกับข้าวนะเจ้าบางเทื่อเดินเข้าไปก็นึกว่าเห็ดบ่ใจเจ้าบะหิน ก็ไอ้ก้อนขาวๆนะเจ้าแม่นทั้งนั้นนะเจ้า อันนี้จะแม่นกับเจ้าเนี่ย เนี่ยเจ้า อืม โอ้นี่เจ้านี่ สองจี นี่เห็นจีหนึ่ง นี่เจ้า
นี่ไหม
เห็ดโคนเจ้าเนี่ย โอ้หัวตรงบนนี่เจ้าเนี่ย
งาม งาม
เนาะ
แสดงว่าเห็นหลวงพ่อ
<laughs> นี่เป็นจีจนใหญ่เลยเจ้าเนี่ย
พูดไหน
เป็นแรงกัน
พูดนะเห็นเห็น
ทำไมของเขากินครับ
อืมเดี๋ยวดู
แม่ตรงบนไหน
มันรู้ จีจนใหญ่ฮะนะอืม
อ๋อ
แดง
อ่ะโอเคเลย กำลังหัวที่สวกกับอื้ออ้างอ้าง
เออเสี่ยวนี่
โอ้โอ้
อืม
โอ้สามดอก อันหนึ่งสองเนาะ
จีแทจีว่าเนี่ย
อืม
ดู
มดแดง
ซุนห่างมันก็ โอ้
โอ้อ้วน้
โอ
อุดปุดว่ะ แต่ดอกมันบ่ค่อยงามมันปลาไผ่เนาะ
อืม นี่เจ้า ดู
อะไร
จีแทจีว่า
เฮ็ดยัง
เจ้าเห็ดอันอย่างของเจ้านี่เป็นจีจัดเหมาะเลยเจ้านี่ อ่านี่เห็ดอันอย่างนะ อันนี้ มันก็
เห็ดเป๋า
บอก
สมมันเอาเห็ดเป๋า
อืม
เห็ดมื่นเห็ดเป๋า
เบาเนาะ
โคน
เดี๋ยว เอาเห็ดออกก่อนนะเจ้าเนาะ
เอาดิ จม
ถุง
นี่เห็ดเปล่าใช่ไหม
ถุงอยู่ตั้งลุ่มตะกร้าพุ่นนะเจ้าก็เลยลือเอาเห็ดออกก่อนเอาถุงมาใส่เจ้าเพราะว่าได้เต็ม
เอาจีคนนี้นะ แต่มันมางาม
ซาเต็มตะกร้าแล้วเจ้า
มางาม
อ่ะพักยกกินขนมกินน้ำก่อนเจ้า
ถ้าถ้าเดินเสาะเห็ดโคนจะได้อีกเนี่ย
กินน้ำกินขนมมีแห้งแล้วเขาก็จะไปเซาะต่อ
เดี๋ยวเอาจี้มาไว้คนเดียว
มันเลยรถนะรถนี้นะ
พักกินน้ำกินขนมแล้วก็ไปต่อเลยเจ้า จะเซาะลงไปตั้งลุ่มไปหารถปุ่นนะเจ้า ก็ได้กันคนละเล็กละน้อยนะเจ้า เห็ดลมทั้งนั้นนะเจ้า อันนี้ก็เป็นเห็ดโคนเจ้า ดอกจัดใหญ่เดี๋ยวเจ้าเห็ดลม ได้กันคนละ สาคนละตะกร้าเจ้า ก็ได้เวลาที่จะพลิกบ้านกันนะเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้าเนาะ ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายบัวด้วยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีมีสุขกู้คู่กู้คนเจ้า